เห็ดบาน เอาถิ่มไว้คืนเดียวแหม
ดอกนี่น่ะใหญ่กว่าหมู่นะ ป๊าด หัวเห็ด นี่บ่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฟาร์มกลางกรุงพี่มาดามลาดพร้าวได้สั่งเชื้อเห็ดมา สองมื้อก็ฮอด ตอนที่เราสั่งเราก็แช่ฟางไว้ แช่ฟางแห้งไว้สองคืนนะคะ บัดเราก็เอาขึ้นน้ำไว้มันมัง ก็มาเลือกเบิ่งเชื้อเห็ดว่าก้อนใดมันมีฝ้ามีขาวขาวแบบนี้หลายกว่ากัน พี่มาดามเลือกได้ตรงนี้สังเกตว่ามันสิมีราขาวขาวนี่คือสปอร์เห็ดเชื้อเห็ดมันเดินแล้วเนาะค่ะ ฮอดก้นมัน นี่ อันนี้ก็ต้องเฮ็ดเร่งด่วนมันก็มีบางบางก้อนเนาะเฮ็ดเร่งด่วนมาสองก้อนนะพี่มาดามก็สิมาใยก้อนเห็ด มื้อนี้เฮ็ดสองก้อนเลยค่ะ ขั้นตอนทดลองแบบใหม่เนาะค่ะ นี่ ที่เราสั่งเชื้อเห็ดจากฟาร์มมาเพิ่นก็สิมีแป้งข้าวเหนียวมานำค่ะ แป้งข้าวเหนียวสองก้อนต่อสี่ช้อนสำหรับพี่มาดามนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวหลังจากนั้นสิมีอาหารเห็ดสี่ก้อน บางท่านสั่งมาน้อยเพิ่นก็ใส่ใส่ซองน้อยๆให้มาเนาะค่ะ นี่คืออาหารเห็ดสองก้อนต่อสี่ช้อนเนาะหนึ่งก้อนก็หนึ่งช้อน รำละเอียดพี่มาดามซื้อมาเสริมก็คือสี่ช้อนนะคะ ท่านใดบ่มีก็บ่เป็นหยังก็ตามที่เพิ่นให้มานั่นล่ะ เราก็มาคลุกเคล้าให้กันเข้ากัน คลำคลำเบิ่งข้างล่างอันใดมันเป็นก้อนตะเปาะแตะแปะก็บีบใยให้มันละเอียดให้มันเข้ากันกลืนกันกับอาหารกับแป้งกับรำที่เราเป็นสปอร์ที่แก่แล้ว หลังจากนั้นพี่มาดามก็สิหาถุงมาใส่ไว้ขอดไว้ปิดปากถุงให้สนิท ตั้งในที่ร่มอากาศถ่ายเทสองคืน เป็นสูตรหมักแล้วเด้ค่ะเพื่อนๆสูตรหมักไว้ถิ่มไว้ ส่วนฟางที่อ่าแช่น้ำไว้สองคืนนี่พี่มาดามก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้สองคืนคือกัน ขั้นตอนใส่ตะกร้านี่พี่มาดามสิบ่ได้ถ่ายนะคะ ท่านใดสิมีมีคู่มือมาแล้วสั่งมาแล้วเพิ่นก็สิบอกขั้นตอนเนาะค่ะ เอาสะเด็ดขึ้นจากน้ำก็มาใส่ตะกร้าพี่มาดามใส่สองรอบค่ะสองรอบหนึ่งก้อนต่อหนึ่งตะกร้าใส่อย่างละครึ่งชั้นเนาะก็เจาะเจาะรูรอบๆสี่รูไว้บ่ให้มันอับเกินไปก็ปิดปากให้สนิทถิ่มไว้เนาะค่ะถิ่มไว้จักหกมื้อ สูตรใหม่ตานี่พี่มาดามก็หมักฟางไว้สองคืน หมักเชื้อไว้สองคืน มื้อที่หกพี่มาดามก็มาเปิดปากอ้าถิ่มไว้ เท่าฝ่ามือเราประมาณสิบเซนอ้าถิ่มไว้เลยค่ะ ให้ออกซิเจนมันเข้า อ้าถิ่มไว้ประมาณนั้นแหละ มื้อที่เก้า บาดนี้พี่มาดามก็มาเปิดเบิ่ง เลาก็เลยออกดอก ตัวนี้ก็มาเปิดเบิ่ง
โอ้โห
มื้อที่เก้า
ออกมาทั้งข้างเนาะ
ก็เริ่มออกดอก
ดอกบานเพอเวอร์อยู่ โอ้ แข็งแท้นะคะเพื่อนๆ นี่กำลังออก กำลังส้นหญ้าออกมาเนาะ สี่ดอกเป็นตับๆอยู่ นี่ก็กำลังออก ถือว่าดกอยู่ค่ะ นี่วันที่หก เจ็ด แปด วันที่เก้านะคะเพื่อนๆ วันที่เก้า เริ่มจากการเพาะ นับจากการตัด ตัดเสียเปิดปากเนาะ เปิด เปิดระบาย มาสามมื้อ สามมื้อนะคะ สามมื้อก็สิได้ประมาณนี้ ปาดอันนี้ใหญ่คัก ใหญ่แห้งๆเพื่อนๆ ใหญ่ส่ำหน่วยไข่เบอร์หนึ่งพู้นล่ะ เดี๋ยวก็สิเก็บดอกนี้ไป ดอกซุมพี่กะอีกจักมื้ออื่น มื้ออื่นก็บานเร็วเร็วเด้อเพื่อนๆ เห็นซ้ำเพราะอีจินี่ นี่ก็ซ้ำเอ่อหน่วยบักนาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่มาดามก็สิกำลังขึ้นเป็นสุดๆมาเนาะ กำลังขึ้นเป็นสุดๆ
เช้าของวันที่สิบ ดอกเห็ดบานแล้ว คันแม่นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ฟาร์มเพิ่น เพิ่นสิเก็บเอาตอนไข่ไข่จีจีมัน มันจั่งได้น้ำหนักแล้วก็ได้ราคาเนาะค่ะ พี่มาดามก็ปล่อยให้มันสวยงามออกมาจั่งซี้ แล้วเอาไปย่างไฟอ่อนอ่อน เอาไปซุปหอมหอมค่ะเพื่อนๆ นี่งามค่ะ งามงาม กำลังขึ้นเป็นชุด สูตรหมักเชื้อไว้สองคืนก็ถือว่าได้ผลอยู่ค่ะ ดอกเห็ดก็งามก็อวบอยู่ มาเบิ่งโตที่พี่มาดามปลูกใส่ถัง ในถังดำ ความสูงประมาณหกสิบเซน มันสิอับสิชื้นค่ะ ก็เริ่มออกดอกตะเปาะแตะแปะ แต่ว่าช้าอยู่เด้อค่ะ ผ่านไปสิบหกสิบเจ็ดมื้อแล้วจั่งขึ้น เช้ามาเนาะค่ะ เมื่อคืนพี่มาดามกลับมาฮอดบ้าน <laughs> สองทุ่มก็บ่ได้มาเบิ่ง ดอกใหญ่ใหญ่ พู้นน่ะ ทอลูกเทนนิสพู้นเดะค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ทอลูกเทนนิสคักๆแน่ๆเลย ซุมนั้นกำลังถอนใหญ่ บ่ค่อยอั่น ดอกนี้นี่ใหญ่กว่าหมู่ เนาะ ป๊าด หัวเห็ด นี่บอกเขาว่าหัวเห็ด ส่ำลูกเทนนิสคักๆนี่แหละนี่ มันดันขึ้นมา เมื่อวานนี่พี่มาดามเฮ็ดเบิ่ง เปิดเบิ่งมันยังเป็นไข่ ไข่ลูกเทนนิสอยู่เดะ บ่แม่นไข่เห็ดเดะนี่ เพื่อนๆ โพดโพเนาะ พี่กระปู ว่า ข้าแต่เฮ็ดแนวกิน กลับมาเบิ่งอีกเที่ยผ่านไปชั่วโมงหนึ่งบานเพอเวอออก เช้ามาเนาะ ป๊าด โอ้ยบานนี้จากแล้ว เพอเวออยู่นี่นี่ โอ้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 เฮ็ดข่อยบาน เฮ็ดข่อยบาน จังใดคืนเดียว ซุมนี่เป็นหนอนออยู่บานนี้ คืนเดียว เฮ็ดข่อยบาน เฮ็ดข่อยบาน เนี่ย เพื่อนๆ เฮ็ดข่อยบาน โอ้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  กะบ่อันใหญ่ปานใดแต่ว่าดก รอบนี้ดกแฮงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสียสิอันนี้ โอ้ย ดกแฮง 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 นี่สิถ่ายงามๆให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ป๊าด เบิ่งเป็นกีมันอยู่ทางพี่แหม กีไข่มันแหม มันงามแฮงแท้เพื่อนๆ ป๊าด อันนี้อัน อ่า หลักสูตรที่ว่า พี่มาดามเอาหมัก เอาเชื้อมันหมักไว้เนาะ คืนเดียวเด้ ว่านซุมนี่เป็นตะเปาะแตะแปะ อันนี้กำลังเป็นไข่ พี่มาดามเลยว่า โอ้ย ถ้าเก็บ ถ้าเก็บไอ้ ยามมื้อเช้าพะนะ อันนี้ จั่งใดจั่งอั่น บานออกแหม เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ถือว่า สำเร็จอยู่ ต้องหมัก คันหมักเสียมันไว้ ก็เป็นผลงานเนาะค่ะ หมักเสียไว้สองคืน ก็พอได้พอป่นงามๆเนาะค่ะ ชื่นใจของคนรักการปลูก คลิปหน้าพี่มาดามก็สิมาค้นคว้าวิจัยกับการปลูกเห็ดกับต้นบักพร้าวค่ะ ใยบักพร้าว ก็มาเตรียมแปลงไว้ แล้วก็สิไปตัดต้นกล้วยมาโรย เจอกันคลิปหน้าว่าพี่มาดามสิทำสำเร็จบ่กับการเพาะเห็ดใส่กาบกล้วยต้นกล้วยเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะว่าการทดลองปลูกเห็ดใส่กาบกล้วยต้นกล้วยสิสำเร็จบ่อยู่ข้างเรือนแบบนี้ สวัสดีค่ะ